มันหายไปได้ยังไง
มันหายไปได้ยังไง
คุณหาจนทั่วหรือยัง
หรือยัง
ทั่วแล้วค่ะ
ครับ
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีคนเอามันไป
หมวดรถจะไปคุยกับผู้
เป็นไปได้ยังไงครับ
ผู้กอง
ที่นี่มีแต่พวกเราอยู่นะครับ
ไอ้ไป
ก็พวกเราเนี่ยแหละค่ะที่เอามันไป
ผู้กอง สิงห์พูดเรื่องคุณแสง
น่าจะเป็นมะลิกับทองปลิว
หายตัวไปถูก
เอาไปแลกตัวคุณแสงระวีอะค่ะ
ถูกไอ้สอนจับไปเป็นตัวประกัน นี่ที่บ้านไอ้บักเคนไปไหนแล้ว บักเคนตายแล้วไม่มีบักเคนแล้ว บักเคนเขาตายไปตั้งแต่ตอนนู้น
ไม่จริง นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดี เขารู้เจตนารมณ์ฉัน
เขารู้เจตนารมณ์ฉัน
เขี้ยวพยัคฆ์ เขาจะต้องไม่เอาหลักฐาน
ต้องเอาหลักฐานสำคัญ
มาแลกตัวฉันกลับไป
แลกตัวฉันกลับไป
คุณประเมินผิดแล้วล่ะ
คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณแสงระวีนี่เห็นแล้วหัวขาวๆนี่ก็คือ
ต่อให้นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว
นี่ก็คือ
จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน เพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย คิดผิดละ นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
คุณเลย
ทำแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ผลอะไร
เดี๋ยวเอาไปกินฉีดยาเสร็จก็เอามาดินี่เอามาเร็ว
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ยืดฟันเหยินถือเข็มฉีดยาอยู่ตรงข้างแฟ้มทำงานสีเขียว กระจกกระดาษสีขาวสีเขียว แฟ้มทำงานสีดำสีเขียวสีเขียวติดโลโก้อีซูซุ
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
ลูกปั๊บมรกตยืนได้ยิ้มยิ้มติดโลโก้อีซูซุเหรอ อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ มรกต เปิดฝาเข็มฉีดยา กดเข็มฉีดยาน้ำขึ้นเมื่อไรฟองอากาศ นี่แหละเป็นปากเร็วก็จะฉีด น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์ Internet Explorer อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ อยู่ที่น้ำสีเหลืองเหรอ อยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรอ อยู่ที่คนร้ายชื่อมรกตโดนจับฉีดยาเหรอ รอฉีดยาเหรอผสมไว้นี่เขาโดนฉีดยาด้วยน้ำโดยสารละลาย สารละลายเป็นสีเหลืองเหรอ นี่เป็นที่สารละลายสีเขียวตรงไหน นี่ไซลิงนิโป10 ซีซี นี่เข็มเดียวเอาไว้ฉีด เอาไว้ฉีดคอ นี่เข็มเดียวเอาไว้ให้แมกนัมฉีดคอ นี่เข็มนี้แหละหลอดฉีดยาอันเดียวกันเอาไว้ให้แมกนัมเพิ่มพลังยานี่ก็ใช้อันนี้ นี่แหละ โดนแทงคอกำลังกดก้อนอยู่ที่เลข 7 เลข 6 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เลข 2 นี่มันมองไม่เห็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 มันเบอร์ตรงโลโก้อยู่ใส่เลงออยดิโปเหรอ นี่ เห็นถังดับเพลิงห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อน เห็นตู้แอร์แฟ้มทำงาน เห็นถังดับเพลิง เห็นถังดับเพลิงห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อนฮอนด้าคลิกไอ จากกิจกรรมละครนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวด้วย Www.Ch7.Com นี่เห็นถังดับเพลิง เห็นตู้แอร์ เห็นแฟ้มทำงานกล่องเครื่องมือช่างอยู่ห้องทำงานโรงงานยาเถื่อน